กระโดด สวย
เชนทำไมวิ่งหลุดตำแหน่ง เข้าดิประกบสิ
โชว์ไปเตะขา ตำแหน่งตำแหน่ง
เซน เซนเร็วเซนเร็ว
เฮีย
ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อต่อต่อไปเร็วดึงดึง
กลับกลับกลับ โชคกำแพง
นี่นะ ทุ่มทุ่ม ให้ให้เซนดิ วิ่งเร็วๆสิ
อยู่นี่ไม่กล้าเข้า
ฮัลโหลครับ สนาม C นะครับผม สนาม C เนื่องจากทาง วี เอส เอ พิจิตรรังสีนะครับยังไม่มานะครับคาดว่าคงจะไม่มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอารุ่น สิบสอง ปีนะครับลงแข่งก่อนเลยนะครับตามโปรแกรม สิงห์ลาดกระบัง เอฟ ซี พบกับจักรพันธ์อะคาเดมี่นะครับ สิงห์ลาดกระบังพบกับจักรพันธ์อะคาเดมี่นะครับที่สนาม C นะครับผม ของจักรพันธ์ได้ยินไหมครับของจักรพันธ์ได้ยินเสียง นะครับ สนาม C นะครับคู่ต่อไป